พี่กทมครับงวดที่แล้วให้มาเข่าทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะบนห้าสองสองห้าครับล่างห้าศูนย์ตรงๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับมือนี้ครับวันที่สี่สิงหาคมสองห้าหกแปดครับ มือนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของพี่กทมนะครับเราก็มาแจ้งข่าว เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะตอนนี้ครับช่องหลักครับช่องพหัสชาแนลนะครับไม่สามารถลงคลิปได้เป็นเวลาสองสัปดาห์นะครับผมเนาะสองสัปดาห์ครับเพราะว่าหมู่บ้านนี้ครับผมเนาะ ผมแค่บอกว่าในคลิปของ เอฟ ซี ระยองครับผมเนาะผมแค่บอกว่าถ้าใครอยาก ช่วยเหลือช่วยเหลือ เอฟ ซี ระยองก็ให้ทักไลน์มาเบอร์ผมครับผมเนาะก็แค่นี้เองครับ ผม ที่คำว่าเพิ่นส่ง Gmail มาให้ครับผมเนาะเป็นแค่นี้เองก็ หยุดครับผมเนาะหยุดลงคลิป ทางช่องหลักครับประมาณสองสัปดาห์นะครับมากดติดตามได้นะครับผมทางช่องพหัสคนเดิมนะครับผมเนาะ เพราะว่าช่องหลักมีปัญหาครับผมตอนนี้ครับ มาดูของ พี่กทมดีกว่าครับ นี่ครับงวดที่แล้วครับผมเนาะ ห้าศูนย์ล่างตรงๆครับ ห้าศูนย์ล่าง ตรงๆครับเด่นที่ห้าครับผมเนาะนี่ครับ ห้ามาครับห้าศูนย์ตรงๆครับแล้วก็บนครับสองกับหก มาที่สองครับ นี่ครับสองห้าห้าสองครับตัดเล่นสองตัวนะครับ เข่าบนล่างครับผมเนาะของพี่กทมนะครับ แล้วก็ชุดคัดเน้นครับผมเนาะชุดคัดเน้นครับนี่ครับ บนกับไฮสองล่างไฮสี่บอมาครับผมเนาะชุดคัดเน้นครับผมแต่ว่าไฮมาเม็ดเดียวครับสี่สองห้าครับผมเนาะตัดเล่นสองตัวเข้าที่สองห้าห้าสองครับ นี่ครับ ทั้งชุดเต็มแล้วก็ชุดคัดเน้นนะครับของพี่กทมนะครับ ก่อนอื่นครับเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ มาดูมาดูก่อนของ อาจารย์รันพนมไพรครับผมเนาะเพราะว่าผมลงคลิปไปแล้วบางคลิปก็บ่เห็นบางคลิปมันก็บ่เด้งครับผม เพราะว่าช่วงนี้ช่องหลักมีปัญหาอยากให้ เอฟ ซี ทางช่องพหัสชาแนลครับผมเนาะมากดติดตามได้ทางช่องพหัสคนเดิมนะครับ มาแจ้งข่าว เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ นี่ครับเลขวิ่งเงินล้านครับของอาจารย์รันพนมไพรครับให้แปดมาแปดมาหลักร้อยนะครับ แล้วก็ ที่ผมลงคลิปไปครับผมเนาะเลขวิ่ง วี ไอ พี ครับของอาจารย์รันพนมไพรหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสนามบินน้ำครับบนเด่นที่เจ็ดครับเจ็ดเก้าเม็ดเดียวครับล่างเด่นที่เก้าครับเก้าหนึ่งตัวเดียวเน้นๆนะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ มาดูของพี่กทมดีกว่าครับพี่กทม เข้าบนล่างครับผมเนาะ นี่ครับ ห้าศูนย์กับสี่ห้าครับเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ เดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องไปดูของพี่ชายอาจารย์ตีมาหรือยัง เพราะว่ามี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ พี่ชายอาจารย์ตี ซึ่งผมถามไปแล้วครับผมเนาะนี่ครับ เพิ่นว่า ประมาณวันที่แปดครับเนาะวันที่แปดเดือนแปดเดี๋ยวส่งให้นะพหัสเพราะว่า ตอนนี้ครับผมเนาะพี่ชายอาจารย์ตี พาครอบครัวไปพักร้อนครับผมเนาะนี่ครับ ที่ภาคใต้ครับผมนะนี่ครับผม หรือว่าอาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์นะครับ เพิ่นว่าไปพักร้อนครับเนาะ พักร้อนอยู่ที่ภาคใต้นะครับผมเนาะ ไปเที่ยวครับ รอก่อนนะครับสำหรับใครที่รอของ พี่ชายอาจารย์ตีครับผมเนาะนี่ครับ พี่ชายอาจารย์ตีเลขวิ่งล่างครับผมเนาะนี่ครับ งวดที่แล้วเห็นมาศูนย์ครับ เลขออกห้าศูนย์ล่างนะครับ มาครับผมเนาะจะพา เอฟ ซี ทางช่องครับผม มาดูของ พี่กทมดีกว่าครับ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย หาก่อนครับหาก่อน พี่กทม ทำไมหาไม่เจอล่ะ เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วครับเจอแล้ว นี่ครับ งวดที่แล้วให้มานะครับห้าศูนย์ล่างตรงๆครับผมเนาะบนก็ห้าสองสองห้าครับ งวดนี้ให้มาแล้วครับ นี่ครับ บนเด่นที่สี่กับหกครับเก้าสี่ศูนย์หกสี่เจ็ด สี่หกศูนย์ศูนย์หกหนึ่งครับ ล่างเด่นที่สามรองหกครับหกห้าหกเก้าเจ็ดสามเก้าสามครับเลขทูปครับ สองหนึ่งห้าครับ มาครับผมเนาะจะไม่เขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับสำหรับพี่กทมนะครับ พี่กทม เน้นย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ ตอนนี้ช่องหลักมีปัญหาครับมากดติดตามได้นะครับทางช่องพหัสคนเดิมนะครับเพราะว่าช่องพหัส Channel ครับผมเนาะมีปัญหาครับผมเนาะงดลงคลิป สองสัปดาห์หรือว่าสองอาทิตย์นะครับ บนครับ สี่กับหกครับ ชุดสามตัวมีสี่หางครับ มีเก้า สี่ศูนย์ หก สี่ เจ็ดครับ ต่อมาครับ สี่ หก ศูนย์ครับ ต่อมาครับศูนย์ หก หนึ่งครับ ส่วนล่างครับล่าง ล่างให้มาสี่คู่ครับ ล่าง สามกับหกครับ ล่างสามกับหกนะครับ จับคู่ให้มี หก ห้า หก เก้า เจ็ด สาม เก้า สามครับ ลงวันที่ สิบหกทับแปดทับหก แปดครับ เรามาดูชุดคัดเน้นดีกว่าครับผมเนาะชุดคัดเน้นครับผมเนาะ ชุดเต็มได้ไปแล้วครับ ชุดเต็มได้ไปแล้ว มาดูชุดคัดเน้นดีกว่า พี่กทมครับ พี่กทมครับ บนครับ เด่นที่สี่ครับ ชุดคัดเน้นนะครับชุดคัดเน้น ชุดสามตัวครับเม็ดเดียวครับ เก้า สี่ศูนย์ครับ เก้าสี่ศูนย์เม็ดเดียวนะครับ นี่ครับเน้นที่เก้าสี่ศูนย์นะครับส่วนล่างครับล่าง เด่นที่หกครับ หกห้าเม็ดเดียวครับ เลขทูปครับ เลขทูป สองหนึ่งห้าครับ เลขทูปสองหนึ่งห้าครับ ลงวันที่ สิบหกทับแปดทับหกแปดครับ มาครับผมเนาะวันนี้ มาแคปหน้าจอเอาครับผมวันนี้ครับ ก่อนจะแคปหน้าจอ มาดู งวดที่แล้วก่อนทั้งชุดเต็มแล้วก็ชุดคัดเน้นก่อนดีกว่านี่ครับชุดเต็ม ห้าศูนย์ ล่างตรงๆนะครับบนก็สองห้าห้าสองครับ ชุดคัดเน้นนะครับงวดที่แล้วครับนี่ครับบนเด่นที่สองครับสี่ สอง ห้าครับเนาะตัดเล่นสองตัวเข้าที่ห้า สอง สอง ห้าครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ ชุด เต็มครับบนครับเด่นสี่รองหกครับเด่นสี่รองหกครับ เด่นสี่กับหกครับผมเนาะชุดเต็มครับเก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่งล่างสามกับหกครับหก ห้า หก เก้า เจ็ด สาม เก้า สามครับ สำหรับชุดคัดเน้นครับเนาะบนครับเด่นที่สี่ครับเด่นที่สี่ เก้า สี่ ศูนย์เม็ดเดียวครับผมเนาะตัดเล่นสองตัวด้วยนะครับล่างเด่นที่หกครับหก ห้าตัวเดียวเน้นๆครับเลขทูบครับสอง หนึ่ง ห้าครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ